สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัชชาลิน สรรประเสริฐ คิมพนัส
สวยงามครับ สวยงาม ครับ สวยงาม
ดีใจค่ะที่ได้แชมป์รายการนี้ อยากจะพัฒนาไป ให้เป็นแชมป์โลก ให้ได้
ห้าแต้มแล้วนะครับทางแม็ก
ครับ อืม สวยงามครับลูกนี้
หนูเห็นพี่ๆเขาเล่นก็อยากเล่นลองเล่นดู เก้าขวบค่ะ ประมาณแปดชั่วโมง ซ้อมเข้าช็อตแล้วก็ ลูกไกลๆแล้วก็ซ้อมออกคิวเหลืองถุงดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็น่าวางเพราะว่าแดงมันอยู่ใต้ชมพูมันมืด ครับ อย่างเงี้ยวางสนุกก็ได้นะ ตบแค่ลง อ่า
ขอบคุณพ่อแม่ที่คอย support คิมมาตลอดก็ ขอบคุณ ที่ทำให้คิมก้าวมาถึงวันนี้ได้
ได้รับรางวัลนะครับ เป็นเกียรติบัตรนะครับ ชนะเลิศนะครับน้องคิมถือว่าสุดยอดมากนะครับคุณพ่อคุณแม่ให้การสนับสนุนอย่างดี ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล หนึ่งร้อยแปด นะครับ